และสำหรับฟีเจอร์ที่2นะครับนั่นก็คือปุ่มพวงมาลัย Multifunction ตัวนี้นะครับซึ่งฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นตัวที่เราคอยมาควบคุมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะ สำหรับปุ่ม Multifunction ทางด้านขวานะครับนั่นก็คือปุ่มที่ไว้สำหรับคอยมอนิเตอร์หน้าจอ TFT ขนาด 12 นิ้วตัวนี้นะครับ โดยปุ่มแรกนะครับ สวัสดีครับผมดลชนะสอนกาลวงศ์ผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ครับใน EP นี้ก็ถือเป็น EP ที่ 8 แล้วนะครับที่เราจะพามาเจาะลึกฟังก์ชันเด็ดใน Next-Gen Ranger Stormtrak คันนี้ครับซึ่งฟังก์ชันที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่เราได้ใช้ทุกวันแน่นอนครับจะเป็นอะไรเดี๋ยวตามไปรับชมในคลิปได้เลยครับ และสำหรับฟังก์ชันที่ผมจะมาพูดในคลิปนี้นะครับนั่นก็คือพวงมาลัย Multifunction นะครับซึ่งพวงมาลัยฟอร์ดเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ e-Pass ด้วยครับ e-Pass ก็คือ Electronic Power Assist Steering นั่นเองครับการใช้งานจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับ และสำหรับฟังก์ชันแรกนะครับของพวงมาลัย Multifunction ตัวนี้นะครับนั่นก็คือเราสามารถที่จะปรับระดับของพวงมาลัยได้นะครับให้เข้ากับสรีระการขับขี่ของเรามากที่สุดนั่นเองครับโดยการปรับพวงมาลัยนะครับก็จะสามารถปรับได้หมด4ทิศทางด้วยกันโดยเรามาเปิดสลักตรงนี้นะครับ กดลงครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นก็ปรับให้เข้ากับสรีระของเราได้เลยครับ ซึ่งก็จะมีฟังก์ชันในการดึงเข้าหาตัวนะครับ ผลักออกไป ดันขึ้นบนแล้วก็ กดลงข้างล่างนะครับแบบนี้เราก็เลือกปรับให้ได้กับสรีระของเรานะครับ หลังจากปรับเรียบร้อยแล้วเราก็ล็อก สลักเข้าเหมือนเดิมครับกดขึ้นไปปุ๊บ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการปรับตั้งพวงมาลัยครับ สำหรับฟีเจอร์ที่2นะครับก็จะเป็นปุ่ม Multifunction ซึ่งจะมี2ฝั่งนะครับด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา เดี๋ยวผมจะมาเริ่มจากด้านซ้ายก่อนนะครับว่าเขามีฟังก์ชันอะไรบ้าง ปุ่มแรกนะครับทางด้านนี้นะครับนั่นก็คือปุ่ม Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ซึ่งเราก็สามารถที่จะใช้งานได้ง่ายๆโดยทำความเร็ว ไปให้ถึงจุดที่เราต้องการจะล็อกนะครับสมมุติว่าเราจะล็อกที่ความเร็ว100ก็สามารถกดไป1ครั้งได้เลยแบบนี้ หลังจากนั้นผู้ขับขี่ก็ถอนเท้าออกจากคันเร่งได้เลยครับ สำหรับปุ่มที่2นะครับนั่นก็คือปุ่มนี้ครับ มันจะเป็นปุ่มที่เราคอยมา ปรับลดระดับความห่างนะครับจากการล็อกคันเร่ง และก็เลือกความห่างจากรถคันด้านหน้าซึ่งจะมีระดับมากถึง4ระดับด้วยกันนะครับในการปรับตั้ง สำหรับตรงกลางนะครับจะมีคำว่าเซตแล้วก็บวก แล้วก็ด้านล่างเซตลบนะครับปุ่มนี้ใช้สำหรับเพิ่มลดความเร็วของ ปุ่ม Cruise Control นั่นเองครับโดยการดันขึ้นเนี่ยจะเป็นการเพิ่มความเร็ว ส่วนการกดลงเนี่ยจะเป็นการลดความเร็วนั่นเองครับ ปุ่มตรงกลางก็จะเป็น ตัวรูปกากบาทนะครับ แล้วก็เป็นตัวลูกศร Return นั่นหมายถึงว่าเราสามารถ pause ระบบหรือว่าสั่ง stop ระบบไว้ได้นะครับ ถ้าเราจะใช้งานระบบอีกครั้งก็แค่กดไป 1 ครั้งเป็นการรีซูมกลับมาใช้งานนั่นเองครับ ด้านข้างนะครับจะเป็นปุ่ม Limit Speed ไว้สำหรับเราจำกัดความเร็วนะครับ หรือที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าปุ่มป้องกันใบสั่งนะครับ ด้านข้างนะครับจะเป็นปุ่ม Lane Keeping นะครับ ก็โดยปกติรถจะเปิด Lane Keeping ไปให้แล้วนะครับ ถ้าสังเกตจากหน้าจอที่เป็นเส้นข้างๆตัวรถนะครับ แต่ถ้าเราไปกดเขาก็จะเป็นการปิดระบบรักษารถในช่องทางนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูปุ่ม Multifunction ทางด้านขวากันบ้างนะครับ ก็ปุ่มทางด้านนี้ก็ไว้สำหรับดูตัวหน้าจอ TFT นะครับ เป็นการเลือกปรับต่างๆนะครับ โดย 3 ขีดตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเมนูหลักนั่นเองครับ กดเข้าไป 1 ครั้ง หน้าจอก็จะโชว์เมนูหลักขึ้นมา โดยเราสามารถใช้ปุ่มตรงกลางในการเลือกขึ้นลงได้นะครับ ว่าเราต้องการที่จะดูโหมดไหนนะครับ สมมุติว่าเราต้องการเข้าไปดูโหมดเดินทางและน้ำมัน เราก็กดโอเคเข้าไปครับปุ๊บ มันก็จะเข้ามาหน้าเดินทางน้ำมัน เราจะดูข้อมูลการเดินทางหนึ่งก็กดโอเคเข้าไปอีกครั้งนะครับ ก็จะเป็นการดูหน้าจอตัวนี้ สมมุติว่าเราต้องการที่จะรีเซ็ตนะครับ เราก็สามารถใช้ปุ่มโอเคนี้เพื่อรีเซ็ตได้โดยการกดโอเคค้างไว้แบบนี้ครับ ฟังก์ชันก็จะรีเซ็ตหน้าจอให้นั่นเองครับ ส่วนปุ่มด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มกลับออกจากเมนูนะครับ ก็กดออกไปได้เลย แบบนี้ครับ ถัดมานะครับ ปุ่มตรงนี้เป็นรูปโทรศัพท์แน่นอนครับ มันก็คือปุ่มไว้สำหรับรับสายและวางสายนั่นเองครับ ถ้ากด1ครั้งก็จะเป็นการรับสาย กดอีกครั้งก็จะเป็นการวางสายนั่นเองครับ ด้านข้างลูกศรแบบนี้นะครับ นั่นก็คือปุ่มเลื่อนเพลงหรือเลื่อนวิทยุไปช่องด้านหน้านะครับ แต่ถ้าต้องการย้อนกลับมาก็กดปุ่มด้านซ้ายได้เลยครับ ใน part สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงความพิเศษและก็อรรถประโยชน์ของพวงมาลัย power ไฟฟ้าแบบ e-pass ในรถยนต์ Ford นะครับ พวงมาลัยตัวนี้นะครับ นอกจากจะช่วยผ่อนแรงเวลาเราขับช้าแล้วนะครับ ดูนะครับ นิ้วเดียวก็สามารถหมุนพวงมาลัยได้อย่างสบายเลยนะครับ เห็นไหมครับ เบามาก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มทำความเร็วสูงขึ้นนะครับ พวงมาลัยเขาจะหนืดแล้วก็ปรับให้มันหนักตามความเร็วที่เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ ช่วยให้เราควบคุมรถได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ในจุดต่อมาครับ พวงมาลัยไฟฟ้าโดยปกตินะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ EPS นะครับสำหรับตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ e-pass นั่นก็คือเขามีคำว่า Assist เพิ่มเข้ามา ซึ่งพวงมาลัยตัวนี้จะคอยตรวจจับความเมื่อยล้าของผู้ขับขี่ด้วยนะครับ จะทำงานคู่กับกล้องด้านหน้ารถ และก็ตรวจจับว่าผู้ขับขี่ง่วงนอนหรือไม่ ถ้ารถตรวจจับได้ว่าผู้ขับขี่ง่วงนอนนะครับ ก็จะแสดงรูปถ้วยกาแฟขึ้นมาบนหน้าจอ TFT เลยนะครับ อันนี้ก็คือฟังก์ชันอีกหนึ่งตัว สำหรับประโยชน์ตัวที่ 3 ที่ผมชอบมากๆ นั่นก็คือเวลาเราขับตกหลุมในขณะที่เราหลบสิ่งกีดขวางไม่ทันนะครับ พวงมาลัยตัวนี้เขาจะช่วยผ่อนแรงนะครับ ให้เราเนี่ยไม่เกิดการฉลับแบบนี้นะครับ เขาจะช่วยทดแรงให้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับ ถ้าเราขับบนทางด่วนแล้วเจอลมปะทะทางข้างรถนะครับ รถก็อาจจะมีอาการเอียงนะครับ แต่พวงมาลัยเราก็ยังคงตรงเหมือนเดิม นั่นก็คือที่เขามีที่มาว่า Assist นั่นเองครับ นอกจากนี้ครับเขายังทำงานคู่กับระบบ Lane Keeping อีกด้วยครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปลี่ยนเลนโดยไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับ พวงมาลัยเขาตรวจจับได้ เขาก็จะสั่น เขย่านะครับ ให้ผู้ขับขี่รู้ตัว และถ้าผู้ขับขี่ออกไปนอกเลนนะครับ พวงมาลัยตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ดึงกลับเข้ามาในเลนให้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวครับ และนี่ก็คืออรรถประโยชน์ของพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ e-Pass และยังมีปุ่ม Multifunction ให้ใช้งานแบบง่ายๆอีกด้วยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับพวงมาลัย Multifunction และก็พวงมาลัย Power ไฟฟ้าแบบ e-Pass ของ Next-Gen Ranger Stormtrak คันนี้ครับ หวังว่าดูคลิปแล้วก็คงเข้าใจใช่ไหมครับ ว่าแต่ละปุ่มใช้งานเป็นอย่างไร และประโยชน์อันเหลือล้นของพวงมาลัยไฟฟ้าของ Ford ดีอย่างไรนะครับสำหรับ EP หน้าครับ Ford เพชรเกษม 77 จะพามาชมฟังก์ชันและฟีเจอร์อะไรเด็ดๆ ใน Next-Gen Ranger Stormtrak ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ EP นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ